เตรียมพบกับพลัมคอนโดสเตชัน 4 โครงการใหม่ใกล้รถไฟฟ้า 4 เส้นทาง 4 ทำเลศักยภาพ รถไฟฟ้าสายสีม่วง รถไฟฟ้าสายสีชมพู สีเขียว และสีแดง รถไฟฟ้าสาย Airport Rail Link และรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน พลัมคอนโดเซ็นทรัลสเตชันบางใหญ่ เฟส 2 ติดถนนใหญ่ 0 เมตร ติดเซ็นทรัลเวสเกต 400 เมตร ถึงสถานีรถไฟฟ้า เริ่ม 1.59 ล้าน พรีเซล 26 มีนาคม ที่เซ็นทรัลเวสเกต พลัมคอนโดแจ้งวัฒนะสเตชัน ใกล้รถไฟฟ้า 3 สาย ติดถนนใหญ่ เริ่มต้นเพียง 990,000 บาท พรีเซล 2 เมษายน พลัมคอนโดรามคำแหงสเตชัน 250 เมตร จากแอร์พอร์ตเรลลิงค์ 5 นาทีถึงทองหล่อ เร็วๆนี้ พลัมคอนโดปิ่นเกล้าสเตชัน คอนโดใหม่ใกล้รถไฟฟ้าเพียง 600 เมตร ใกล้เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เร็วๆนี้ 10-13 มีนาคม พบกันที่งานมหกรรมบ้านและคอนโด